สวัสดีครับลุงศักดิ์ ชาแนล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวนะครับ พามาเที่ยวทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ นะครับมาเที่ยวแม่น้ำโขง นะครับฝั่งถนนก็เป็นสปป.ลาว นะครับเห็นภูเขาควายด้วยบรรยากาศดีวิวสวยงามมากครับ นะครับมื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวแม่น้ำโขงคือเก่านะครับ เดี๋ยวยังมาส่องเบิ่งน้ำโขงด้วย นะครับแม่น้ำโขง โอ้น้ำเยอะมากเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลดแน่แล้วนะครับเนาะ ลดแน่แล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งสะพานนะครับ เบิ่งสะพาน น้ำขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาท่วมตรงนี้นะครับบันไดมีแต่ตมมีแต่ ขี้โคลนนะครับมีแต่โคลนเต็มเลย นะครับท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเยอะแล้ว จากนี้ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศทางวัดไทยนะครับ หรือทางจุดชมบั้งไฟพญานาคนะครับตรงนี้ก็จุดชมคือกันนะครับแต่ว่าจะไปจุดชมที่ พญานาค เจ็ดเศียรนะครับทางโพ้นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ พญานาค อันนี้คือวัดไทยนะครับวัดไทย อำเภอโพนพิสัยนะครับจุดชมบั้งไฟพญานาคไป อย่างเบิ่งน้ำโขงกันท่านี้นะครับ ไปไปเบิ่งบั้งไฟ จุดชมบั้งไฟพญานาคนะครับ อันนี้ก็เป็น สะพานชมบั้งไฟพญานาค โอ้ มีแต่เศษไม้นะครับมีแต่เศษไม้เศษขยะเต็มหมดเลย น้ำท่วมขึ้นมาหมดแล้วครับนี่ อืม โอ้น้ำขึ้นมาก อันนี้ก็คือพญานาค เจ็ดเศียรนะครับ ปู่พญานาคเจ็ดเศียร ขึ้นไปทางพุ่นนะครับขึ้นไปเหนือน้ำก็จะเป็น หนองคายนะครับจังหวัดหนองคาย แม่น้ำโขงก็ไหลลงมาจาก โน่นนะครับทาง จังหวัดหนองคายทางนั้นก็เป็นสปป.ลาว อันนั้นน้ำน้ำเหลืองนะครับน้ำเหลืองเหลือง น้ำขุ่นๆนะครับ น้ำเหลืองน้ำขุ่นมาก น้ำเหลืองน้ำขุ่นนะครับเพราะว่าน้ำ น้ำเหนือไหลลงมานะครับ น้ำทางภาคเหนือไหลลงมานะครับลงมาแล้วก็น้ำทางนี้ก็เป็นน้ำข้นเลยนะครับ สะพานไทยลาวโอ้อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผู้ใดสิมามาเที่ยวเด้อนะครับ ออกพรรษาปีนี้นะครับ อันนี้ก็คือวัดไทยนะครับวัดไทย จะมีถ้ำนะครับ มีถ้ำอยู่ตรงนั้นนะครับเข้าเข้าไป จะเย็นสบายดีนะครับเป็นถ้ำ ถ้ำพญานาคนะครับ ลุงศักดิ์ก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ไปดูย้อนหลังคลิปดูก็ได้นะครับ เป็น เป็นวัดไทยนะครับจุดชมวิว ไปไปเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องไป อยู่ใกล้ๆพญานาค ปู่พญานาค มีที่นั่ง จุด พักผ่อนชมบั้งไฟพญานาคนะครับตรงนี้ นะครับ จะมีเก้าอี้ให้นั่งเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ปู่ นะครับ ปู่พญานาคเจ็ดเศียร นะครับมาดูกันมาดูกันใกล้ๆ โอ้กล้องตีเลยเนาะ นะครับ ปู่พญานาคเจ็ดเศียรอ้าวกล้อง อันนี้แถวนี้บ้านเรือนนะครับ ตอนนี้น้ำก็ลดลงหลายแล้วนะครับ น้ำโขงลดลงเยอะเลย ครับโอ้เหลือแต่ตมนะครับตม แต่ก่อนจะขึ้นท่วมนะครับท่วม ท่วมพญานาคนะครับ อันนี้ก็คือบันไดพญานาค อันนี้ก็โพะนะครับ โพะที่เอ่อ เพื่อนบ้านเพื่อนมาขายของนะครับมาขายของทางฝั่งเฮา ก็จะ ขึ้นมาโปะแล้วขึ้นไต่สะพานมา ตอนนี้น้ำลดเนาะ น้ำมันลด ขึ้นสะพานมา มาที่วัดไทยนะครับขึ้นมาวัดไทย นะครับ ขึ้นมาวัดไทยเฮา เอา อันนี้ก็ จุดชมวิวนะครับจุดชมวิว คือจุดชมวิวบั้งไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ข้างในนี่จะเป็นถ้ำเด้อนะครับ นะครับอยู่ในวัดนี่ก็จะเป็นถ้ำถ้ำพญานาคนะครับ ถ้ำขุมทรัพย์ เข้าไปดูชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love เด้อนะครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิกลับแล้วนะครับจะพาผู้เฒ่ากลับบ้านแล้ว นะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง เอฟ ซี ลุงศักดิ์ก็ให้มีกำลังใจ สู้งานต่อไปนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อืม